เรื่องทำไมคนเราเหนื่อยกับสิ่งที่ไม่ได้สำคัญ เคยไหม ทั้งวันไม่ได้ทำเรื่องใหญ่ แต่กลับรู้สึกหมดแรง ไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะใจถูกดึงไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น วันนี้ผมอยากชวนคุณมองให้ชัดขึ้นว่าทำไมคนเราถึงเหนื่อยกับสิ่งที่ไม่ได้สำคัญจริง ๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวเข้าใจใจมนุษย์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องลับสมองเติมพลังใจ ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทำไมคนเราเหนื่อยกับสิ่งที่ไม่ได้สำคัญ 1. เพราะสมองไม่แยกด่วนกับสำคัญ สิ่งที่ดัง เร็ว เร่ง มักชนะความสำคัญเสมอ Urgent feels important เรื่องด่วนทำให้เราคิดว่าสำคัญ แต่ความจริงสิ่งสำคัญมักเงียบ และต้องตั้งใจเลือก
2. เพราะเราอยากเป็นที่ยอมรับ หลายเรื่องที่ทำให้เหนื่อย ไม่ใช่เพราะอยากทำแต่เพราะไม่อยากถูกมองแย่ Approval costs energy. การขอการยอมรับใช้พลังใจสูงมาก 3. เพราะเรากลัวพลาดมากกว่ากล้าปล่อย เราตอบทุกข้อความรับทุกงาน เพราะกลัวพลาดโอกาส But fear is a poor planner. ความกลัววางแผนชีวิตไม่เก่ง 4. เพราะเราไม่กล้าบอกว่าไม่ การไม่ปฏิเสธทำให้เราเหนื่อยยาว Boundaries protect energy. ขอบเขตคือเกราะพลังใจ 5. เพราะเราเอาอารมณ์คนอื่นมาแบก คำพูด สายตา ท่าที กลายเป็นภาระในใจ Not every feeling is yours. ไม่ใช่ทุกความรู้สึกที่เป็นของเรา 6. เพราะเราใช้พลังกับเรื่องควบคุมไม่ได้ อดีต คำพูดคนอื่น การตัดสินของใครบางคน Control what you can. เลือกโฟกัส เฉพาะสิ่งที่ควบคุมได้ 7. เพราะเราไม่รู้ว่าพลังชีวิตมีจำกัด พลังใจไม่ใช่ของไม่รู้จบ Energy is currency. พลังคือสกุลเงินของชีวิต 8. เพราะเราไม่ได้เลือกแต่ปล่อยให้วันเลือกแทน วันพาเราไป ไม่ใช่เราเลือกวัน If you don't choose, you drift. ถ้าไม่เลือก ชีวิตจะไหลไปเอง 9. เพราะเราสับสนระหว่างยุ่งกับมีคุณค่า ยุ่งมากไม่เท่ากับก้าวหน้า Busy is not meaningful. ความยุ่งไม่ใช่ความหมาย 10. เพราะเราไม่ได้ถามตัวเองบ่อยพอว่า นี่สำคัญกับชีวิตฉันแค่ไหน คำถามนี้ตัดความเหนื่อยได้ครึ่งหนึ่ง Clarity saves energy. ความชัดเจน ประหยัดพลัง สรุป เราไม่ได้เหนื่อยเพราะชีวิตยาก แต่เหนื่อยเพราะใช้พลังผิดที่ เมื่อคุณเริ่มเลือก เลือกใส่ใจ เลือกปล่อย เลือกพัก ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างน่าประหลาด ถ้าเรื่องนี้ช่วยให้คุณอยากใช้พลังอย่างระวังขึ้น ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องลับสมองเติมพลังใจ และแชร์ให้คนที่คุณห่วงว่าเขาเหนื่อยเกินไป ขอให้คุณเหนื่อยน้อยลง และมีพลังกับเรื่องที่สำคัญจริง ๆ สวัสดีครับ